ฟินาเล่ สำหรับผมนะครับผมก็มองว่าเป็นเหมือนกับ final นะฮะผมไม่แน่ใจความหมายของมันจริงๆ แต่มันออกจะเป็นลักษณะของการ มันเหมือนเพิ่มความหรูเข้าไปด้วยไหมเพราะ finale
เขาก็บอกว่าเหมือนเป็นชุดสุดท้ายของโชว์เนาะ finale โดยปกติแล้วคือจะเป็นชุดที่สวยที่สุดแล้ว
อ่า โอเค ของงานโชว์เนาะโอเค
ของงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า
น่าความหมายในความรู้สึกน่าจะเป็นประมาณนั้น
ค่ะ ใช่
ครับแล้วผมว่าที่นี่ก็ finale สำหรับผมจริงๆใช่ตัดสินใจไม่ยาก
<laughs> จริงค่ะจริง
แต่ถ้าบอกพี่ปางผมก็อาจจะราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ก็คิดว่าคุ้มค่า
สวยค่ะ <laughs> สวยจริงๆค่ะ
อืมชุดสวยจริง
ครับโอเค
ไม่มีที่ติเลยค่ะ <laughs> ก็ถ้าชุดไทยมีมีไปลองมาบ้างแต่ถ้าชุดตอนที่ตั้งใจมาดูคือชุดงานเลี้ยงตอนเย็นก็ยังไม่เคยเลย
ๆอืม มันจำชื่อไม่ได้ ครับงานเย็นยังไม่ลองที่ไหนเลยครับพี่
ก็แต่ก็คือถ้ามาที่นี่เราก็คงตัดสินใจได้ไม่ยากค่ะ <laughs>
เพราะเพราะมันมีงานพรีเวดเอ้ยงานงาน wedding fair แต่บอกว่าอย่าไปเลยไปแล้วก็คงเจอแบบเอ่อฉุดกระชากลากถูซึ่งแบบผมว่ามันมันอาจจะได้ราคาที่ถูกก็จริงแต่มันอาจจะไม่จบในทีเดียวอะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะได้แพ็กเกจที่ไม่คุ้มราคาไม่สมราคา ก็เลยบอกนุ้ยมาตัดสินใจที่นี่แล้วก็พอเห็นแบบเห็นอะไรอย่างที่นุ้ยชอบก็ตัดสินใจได้ไม่ยาก
ใช่ แล้วก็ดูตัวอย่างของ Pre-wedding ด้วยก็ Pre-wedding ที่นี่ก็สวยเพราะว่าชุดมีให้เลือกเยอะเยอะมากจากได้เห็นในตัวอย่างจากที่เอ่อใน Facebook อะค่ะ
ก็ต้องชื่นชมทางพี่ปาและทีมงานด้วยครับที่ให้คำแนะนำระหว่างลองมีชุดให้ลองหลากหลายมีหลายแบบให้เราลองครับผมรวมทั้งไอเดียการ
อืม
match ชุดการทำชุดต่างๆผมว่าพอมา match กันแล้วมันดีมันดูดี
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ ครับผมบอลนะครับก็วันนี้อ่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทสงภา Information Technology นะครับตำแหน่ง Project Manager ครับผมอายุ สี่สิบสาม ปีครับ
ชื่อนุ้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลที่บ้านค่ะ
ก็ตอนนี้เราได้เตรียมมาสถานที่ของ Wedding Finale Wedding นะครับเพื่อมาดูเรื่องแพ็กเกจชุดแต่งงานแล้วก็ดูรายละเอียดของเรื่อง Pre Wedding นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาโดยที่เราจะแต่งงานกันวันที่
ยี่สิบเอ็ดมกราคม ต้นปีหน้าค่ะ
ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้พอมีโอกาสได้มานะครับก็เพิ่งได้เจอทางทีมงาน Finale Wedding เป็นครั้งแรกวันนี้ครับก็ได้รับทราบเรื่องรายละเอียดของงานและแพ็กเกจนะครับผมสำหรับผมส่วนตัวราคาถ้าเทียบกับที่ผมเคยเคยดูดูมาอาจจะสูงไปนิดนึงแต่เทียบกับการบริการและคุณภาพของผมว่าก็สมราคาครับ เอามือลองชุดแล้วเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ดูดูมาจากที่บ้านแล้วแต่ว่าไม่ได้เคยลองที่อื่นก็สวยมากค่ะ
ครับ
ก็เข้ามาลองแล้วก็สวยจริงๆค่ะประทับใจมันชุดมันมี detail เยอะแล้วก็ มีความประณีต
ครับ
ค่ะ
เราเห็นต้นแบบเหมือนของแพตตี้กับพี่แอนที่เราเห็นแล้วก็นุ้ยได้ไปดูในตัวเพจของ
<laughs> ใช่
Facebook ที่ไปดูของชุดของ
ของ
แพนเค้ก
ค่ะที่เดินแบบค่ะ
ใช่ ซึ่งชุดที่เห็นกับชุดที่ลองจริงก็สวยจริงๆครับ สวยมาก
สวย
ก็คิดก็เลยลองว่าน่าจะคุ้มค่ากับงานที่เราเตรียมไว้
อืม
กับเอ่อราคาที่เราได้จ่ายไปก็คงคุ้มราคาครับ
พี่ปลาใจดีด้วยค่ะ <laughs> ใจดีมาก <laughs> ค่ะ
ทีมงานน่ารัก <laughs> เราได้ลองชุดเยอะมากครับทั้งทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับผม ชุดสวยๆทุกชุดเลยครับ
ใช่ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็ลูกผู้หญิงก็คงอยากสวยที่สุดก็แนะนำค่ะ แนะนำฟินาเล่เลย
ครับผมจะได้ชุดที่ดี
อืม
คิดว่าเหมาะสมกับงานที่จะจัดครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ